ข้างบนเนาะ อันนี้น่าจะเป็น
เพียงอาเปียดใบผองเอา
หนึ่งใช่ไหม
ไหน
สองห้า
เอากระดาว
ห้า
อย่างนี้นะ
เรียบเรียงเนาะ
นะ
ถ้าซื้อซื้ออย่างนี้
แต่ทำไมมือกระดาวจ้ะ
อะไรนะ ตัวนี้เลยเนาะ หนึ่งสอง
อย่าพูด
ห้า
ถ่ายเลย ปู่ไม่ให้พูด
ผมให้พูดเหรอ
อืม
กระซิบได้เบาๆเนาะ
ใช่ ปู่ยิ้มเลย รางวัลที่หนึ่งนะปู่นะ วันนี้ได้แล้ว
เยสดีจะนับเย
สาธุสาธุ
ก็อีแรงเจ๊เองแล้ว
ไอ้น้ำตายังหล่นอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
น้ำตาตกลงมา
ไหนยังโดดอยู่เลย
เพราะความดีใจ
โอ้
น้ำตาหล่นบนเทียง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าบาท
สองร้อยห้าบาทสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ไหน
อันนี้ไงสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
โอ้ยสองห้า สองห้าศูนย์
กำลังเอาอยู่ลูก
กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่มันอยู่ลึกหากันเนอะ หาก็
ลุยลุยเจริญ
เอาหนึ่งร้อย
อ่า
ก็จะได้มันอยู่ในถ้ำ มันยังไม่ออกเพราะครูหา
อย่าเกินนะห้าศูนย์พอดีนะ
สองร้อยห้าบาทยัง
สองห้าศูนย์
ที่สักไง
เอาห้าบาท
ห้าบาทใช่ไหม
เออให้ครบนะ
สองห้าศูนย์ไปว่าไง
แต่ออนไลน์
สองร้อยสองร้อยห้าสิบบาทไหม
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ก็ว่าจังฉันเนี่ย
อืมสองร้อยห้าสิบบาท
เอานี่เอานี่ได้
ปรามดม
เออสองร้อยห้าสิบ
ปีรวยปรามดม
สอง ห้าบาทนี่
ปีรวยปรำต้ม
สองร้อยห้าบาท
ไปไปไป
สองร้อยห้าบาทใช่สองห้า
เฮ้ยตอบไม่ถูกหัวหน้าขี้ลายให้ ที่ขาหัวหน้าเป็นลิงอยู่เลย
เข้าคลิป
บอกภาษาจบเลย
สองห้า
เยอะแต่นะ
อยู่แต่เป็นเองแต่ใหญ่ครับ
อืม
ปีละ สองห้าศูนย์นะ
โอ้ใช้นี้
สองห้าศูนย์
น้อยเอา
ไว้ไงนะจ๊ะ
สาธุโอ้ย
สอง
มาได้มาหลายก็ก็บัดนี้ได้โลนดาบเด้อเบิ่งกันทีหนึ่งสาธุ
สองห้าศูนย์
ลูกสะว่าได้ที่ลูกว่ามีสตางค์ซื้อ ขึ้น ซื้อโต๊ะนี่แหละเด้อ ปู่ยิ้มแล้วแม่นี่หลี แน่นอนปู่มีดสองเล่ม
จำบานจำบานมันมีสองเรียนเนาะ
จำได้ไหมมีดสองเล่ม
อืมมีดสองเล่ม
มีประตูใหญ่พันโป๊ะต้นไม้ครับปู่เนาะ <laughs> ก็ปาดคอพร้อม
โอ้ย
ปาดตรงหัว
อืม
หัวบึก
มือสองเล่มปาดคอ
เออไม่
เก้าเก้า
ใช่
อืม
เก้ากับเก้าแล้วกู
เก้า
เก้า
กัดเก้า
เก้าห้า
เก้า
สอง
ห้าสอง
เก้า
เก้าสอง
เก้าสองเก้าสองเลย
เก้าสอง
ไอ้ยิ้มดูเลยปู่เอ้ยขอในเด้อขอในเด้อ
พอใจเด้
วงเนี่ยเรา
เฮ้ยเสียเงินหลายต้อมจักตัวเดียว
เจออารมณ์เสีย
อารมณ์ดีปู่
ตุ๊บอืมอารมณ์ดีคันเอาปู่อารมณ์ดีมื้อนี้รับรองว่ารางวัลที่หนึ่งตกแน่
อืม
นะปู่เนาะ ลูกสิมาอีกเด้อเอามีดสองเล่มมาให้ปู่
คือหัวโตกัน
นั่นเห็นบ่มือเบิ่งมือ
เบิ่งมือ
มีธรรมชาติมัน
มันคือขาคอคนเดียวเท่า
คือหัว คือหัวโตมา
คือหัว
เหมือนไหม
เอานี่แล้วนั่นมัน
เข่า คือหัวเข่าปู่ค่ะ
เหมือนไหม
นั่งเขาลง
แม่เป็นแม่ตลกอ่ะ
ตลกตลก
จ้ะ
อารมณ์ดีปู่ ไม่ซีเรียสเบิ่งปู่ยิ้มใจแน่แขวเขาว่าง
อารมณ์ดีไปได้กี่งวดเลยเจ็ดงวดแล้วเนี่ย หกงวดแล้ว
แต่น้อยๆไม่ได้มากไม่ถึงแสน จะเป็นแปดหมื่นสาม
พูดเลย
เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้าแล้วก็มาอีกห้าหมื่น สามหกได้ห้าหมื่นสาม
อืม
ห้าหมื่นสี่
แล้วงวดนี้ล่ะ
ปู่อารมณ์ดีเหมือนถึงคักคักลูก
มักโลนะมักโล
เอออารมณ์ดีแต่ว่า
ไม่
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
พอใจ
เคยอารมณ์ดีไหม
ต้องใส่ถูกดีตัวนี้
ไม่มีใช่ไหม
อีกคือวัดมาจะเอา
มากวันนี้อารมณ์ดี
ไม่มีแต่แล้วว่าแม่บัตรมาแม่อาปู่แล้วอารมณ์
ไปพอ
ใช่ค่ะแม่พูดดีแม่พูดเพราะ
ดี พูดดีเพราะแม่พูดตรงๆแม่ไม่
มันจะได้แต่มือก็ได้
จ้า
ได้โสเสแสร้งแม่พูดตามความคิดของแม่
มือเดียว ก็เจ็บมันเขาครั้งเดียวนี่
วันนี้กูอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อืม
คือมือนึงที่ได้
ไปหาปู่ปู่ไปหาที่วัดก็โอ้
ได้ที่สิบบาทมือนึง ก็ได้หาพันนึง
ย ลูกมาแล้วเด้อนั่ง นอนปู่อยู่ปู่นอนอยู่ที่วัด
ว่าหลายตัว แต่ว่าไม่
อืม
วัดไผ่วัฒนา ลูกไปกราบทีไรก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้
ตัวมือใหญ่เขาลั่นใหญ่
วันนี้วันถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยเพราะว่าเห็นตัวกิ่งมาแล้ว
เขาที่อันไว้เขาใส่เขาไปพวกไปซื้อของอื่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เขาอันเอาแต่ก็ถือ
ได้แล้วมือนี้ได้แล้ว
เขาต้องอันเอา
ดีใจมากเลยแม่
ดีใจโอ้จนน้ำตาไหล
ตัวไหนมันเต็มมันขีดกระบาดไว้เลยตัวนี้
อืม
เก้าเจ็ด
ไปหาพี่น้อง ยายก็มาปรึกษาเจ้าก็เฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่เจ้าเฮ็ดจังไดบุญกฐินออกพุทธใด
เก้าเจ็ดนี่ครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เขาขีดนี่ที่
มึงมีเงินมึงเห็นโลดพะนะ
ขีดเกยเคียง
อืม
ให้แม่
นี่
ไอ้
เดี๋ยวเราเต็มมือนี่
ไปปรึกษาก็บ่ได้ให้นางๆวะ
ธรรมชาติเขาอันอันเอา
อันนี้
มึงเนี่ยมึงบ่เห็นมึงดอกพะนะ
ที่ตำรวจเขา
ไปให้มาตั้งแต่หนทาง
กันตัวได้ดังมากมันถือเขาเขาได้เป็นล้านล้านนี่
ขี่รถตั้งขับตั้งไห้ตั้งขับตั้งไห้
อืม
พ่อผัวว่าเป็นหยังข่อยให้ผัว
คนคนอื่นเลยบ่ได้ได้หน่อยเขาคนเดียว
พี่สาวก็ด่าข่อย เพิ่นบอกว่าเฮ็ดโลดมึงมีเงินบ่นะ
คนเดียวเขาใช่กูไม่ได้
สาธุไปสินำเดินทางไปหาปู่
เห็นบ่ ใช่กูไม่ได้
เมื่อนั้นเพิ่นเลยประกาศว่าจะเดินทางเป็นวัดวัดปู่หลวงปู่สวงพะนะเทศบาลแม่ลูก
อืม
ไป ว่าต้องเอาหยังรางวัลที่หนึ่งเลยมื้อนั้น
มันก็เปลี่ยนที่อยู่กับทำเอาความอยู่
ชวนผัวมาพร้อม เฒ่ามาไปหลวงปู่นอนอยู่วัดปู่
เอาศูนย์แปด
มาไป ไปเห็นไปนั่งขวหมอก็ไปกราบก้อนหมู่แล้วไปเอาก้อนหมู่หุ่นเพิ่นอยู่หม้องนี้แม่น้องหม้องนอนนี่
มัน เจ็ดเก้าห้อง
แล้วก็นั่งจับก็ยังจับต้นเขาแม่ยังติดเหมือนตาดีน่ะ
เอาเก้าเจ็ด ก็เลยตัวกัน
จับอยู่จริง
ไม่ได้หลายแล้ว
แม่บ้านก็ไปกราบปู่เอ้ยลูกมาฮอดมาถึงแล้วเด้อเมียงมาตะขอนแก
เซียม่ซีนี่มันเซียมซีนี่
น มากราบปู่
บ่ทำ
แล้วเจ้าอีนั่นเป็นบ้านไปกราบอิหยังก็โดนแต่ว่า
มันกันหลายๆมัน
คนเต็มขาวจานผ่าน
มันบ่แม่นตัวเดียวกันนี่หว่า เชียง
สวดมนต์นี่บ่จักเมียบัดนี้เอาอยู่เพ่งเพ่งเลย
เชียงไปเชียงวันมันได้คนละตัวเขาก็บ่ถือ ผู้ใดก็ซื้อมวยมัน
ดีใจไหม กลับไปถึงที่ดีล่ะ
เออ ซื้อของเรา
ถึกเลย
อืม
อืม
ได้เลยไหม เราไปนิมิตให้ล่ะ
มาแต่ละคนก็ซื้อของตัวเอง
อืม
มันเฮ็ดจริงเนาะอีหลีตั้งจริง
แต่ว่าบอกว่าว่าเสียโอ้ย
จ้ะ
บอกเขาวางนี่พี่บ้า
บอกไว้ดวงมันเพื่อน
ปู่เขาว่าลูกเป็นพี่บ้า
คนแปดสิบคนมา
อืม
ไปบอกเด็กเขาว่าเขาเป็นพี่บ้า
มาบอก มาบอกได้ผู้เดียว
แม่นบ่
อีหลี
ซื้อไปซื้อมันเนาะ
อีพี่บ้า บ้าก็เลี้ยงกูโตกูมีผัวอยู่กูจะเป็นผัวมึง
เดี๋ยวจะดวงมันเนาะ
หมู่
บอกปู่นะ
จ้ะ
ให้ได้โชคก่อนแล้วจะมาลำสวยๆให้ปู่ดู
เขาลำปู
อ๋อ
อ่า
ลำเป็นบ่โอ้
พญานาค
มาที่บ้าน
พญานาคติ
มุจลินนะเนี่ย
เงินตะกี้มุดทำ
เขาปูมุจลินนั่นเห็นไหมพนมมือแล้ว
อืม ปู่มุจลินอ๋อ
นั่นเห็นว่าดีใจเลยดีใจดีใจ
อืม ก็เลยดีใจอ๋อ
สี่แปด
เออจะมาลำนี่แหละ
มันเป็นเลขมันเราซื้อเราซื้อ
มาเด้อเฮาเด้อวันนัดกันนี่
จ้าจ้า
อืม
อืม
มาเลี้ยงอย่างนี้
ดูชอบ
อืม
มันออกมัน
ปูมุจลิน
ปู่ชอบ
เป็นร่าง
นั่นน่ะ
ปู่มุจลินอ๋อ
อ๋อปูมุจลิน
มุจลิน
มันเลยไม่ได้หลาย
เป็นสายพญานาค
ดูมองแล้วปูพญานาค
ค่ะ
โอ้สายพญานาค
อืม
ปู่มุจลิน
ปูมุจลิน ปูเอ๋
ปู่อารมณ์ดีเป็น
จุโธไม่มา
ปู่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
วิเศษโอ้อารมณ์ดีอย่างนี้แน่นอนนะ
ใช่ใช่ จริงค่ะแม่มาวันนี้อารมณ์ดีพิเศษนะ
อืม
ทุกครั้งจะแบบ
แต่นานด้วยนะ
เครียดเลยวันนี้
อืม
นานด้วยวันนี้น่ะ
ทุกทีเครียดเหรอ
ทุกทีแบบก็แล้วแต่อารมณ์ปู่
เอ้ยอารมณ์ดีตลอดเด้อปูเอ้ย นี่ลูกขอบารมีปูเนี่ย ให้เขาได้ซาเลยเด้ออำเภอกระนวนว่าที่สมบัติพี่บ้าถือรางวัลที่หนึ่งก็ว่า
อืม
เมียงใจที่หนึ่ง ได้ เด็กที่หนึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
วันนี้มันจะเรียนน้ำข่อยดิแต่เบิ่ง
จ้ะ
กฐินนี่เขาว่ามีวังนางได้เศรษฐีกันว่าไหม ลูกบนไว้แม่แม่นุ้ยเขาพาป้าเอ้ยไปไอ้กฐินมาบ้านเฮา
อย่าลืมหนูเด้อแม่
ถ้าหนูได้เพื่อนน้ำกัน
หนูจะไปนำเด้
ปู่สิ ปู่เอาสักเพลงไหม
ไปด้วยนะ แม่สมบัติเดี๋ยวไปด้วยเด้อไปเที่ยว
จ๊ะปู่อยากดูสักเพลงไหม
จ้ะไปเที่ยวด้วยกัน
ด้วย
เราเอาเจ้ามือกี่รำอันนู้นเอง
เที่ยวขอนแก่นด้วยเด้อ
กี่ตะเนียงเจ้ามือเกียง กี่รำเอาเอามือ
เออเพิ่นเ
อื
โอ้ปู่อยากดูรำ
ออ ปูลำแล้วเห็นไหม
เออปู่รำเห็นเลย
เอาปูเปิดเปิดขึ้นปู ปูมุจลินลอง
กี่รำ
อืม
ดู
กี่รำเอาเอามือ
เดี๋ยวปู่จะทำให้
อืม
เดี๋ยวเอ้ยแล้วไม่ปู
อืม
เออนี่ปู่รำวง
เบิ่งแน่มานะ
เรื่องคน
อ่า
เอาปูมุ
ปู่ต้องให้
เออ
จลินขึ้นเอาเก็บออกมาลูก
ลูกได้เยอะๆนะปู่
เกี่ยวมาเอา
เก็บมาเลยนะ
อืม
ปู่ก็ลำแน่ตรงนั้น
ไปรำให้ปู่ดูหน่อยโอ้
ทำให้ปู่ดูวันนี้ ถ้าลำได้เรารางวัลที่หนึ่งแน่
เรียนรู้ เรียนรู้
โอ้โห
อันนี้เอาไปไว้ตรงบนโต๊ะได้ไหมพ่อ
จัด
อ่ะ
ได้ได้จ้ะ
ขึ้นบนโต๊ะ
ตรงนี้ก็ได้จ้ะ
เรียนเรียน
เอาขึ้นบนโต๊ะถ้าปู่ก็จะลำให้ปู่ดู
อุ๊ย
หนึ่งเพลงนะปู่เอาหนึ่งเพลงก่อน
วันนี้ เอาหนึ่งเพลงก่อนนะนิมนต์นะปู่มุจลิน
อ่าที่ลอง
เอาลำให้ปู่ดูหน่อยปู่อยากดูเขียนให้ไอ้เจ้า เก็บไม่ได้ขายของหลายมือย้อนยังขาเก็บ เมียก็เก็บแขน
เจ็บเล็ก
อ๋อ
ว่านี่เจ็บเล็กว่ายางไม่ได้เลย
เก็บเล็ก
ปูดามให้แล้ว
อันนี้จะไปเสี่ยงดูก่อนนะนี่
ปู่ดามตัวนี้ดามให้เนี่ย
ไป
จ้า
อันนี้จะไปเสี่ยงดูก่อน
ยางว่านี่มีแทง
โอ้
ถ้านั่นเขาโทรหายาย
เด็ดเด็ดเนี่ย
ปู่ดามให้ตัวเนี่ย
ยาย ปูดามให้แล้ว
กี่ดามเลย
มีแทงเด็ดเด็ดลง
โอ้เจ้าสาธุเจ้าสาปูเอ้ย ไปหาอยู่หากินในจางโดนกระกินหาพ่อหาแม่ ใส่ง่ายก็ดอกว่าใส่ยาก
ที่มาจากขอนแก่นมีบุญวาสนาเนี่ยนะ
จากขอนแก่นดินโดนดันล้นมาหาปู่ ขึ้นฮอดหลายแต่ตอนปู่มีชีวิตก็มาบ่ได้ค่ะลูกน้อยไหมพ่อ
อื ม
ลูกน้อยๆอยู่ ตอนปู่
อ่า
อันสละสังขารแหม
อืม
ทั้งรถก็บ่มีทุกข์หลาย หาขอทานกินนำตลาด
จ้ะอืม ปู่เม
บีบกับปุ่นขาย
ปู่เมตตาสูงมากเลยนะ
ตำบักหุ่งจนได้พาหมดลูก นบพนมมือขึ้นแน่เอาสิแพงหลายมือน่ะ จงเจ้าเด้อปู่เด้อเจ้าเก็บเจ้าปวดอะไรก็ได้ ให้ทำมาหากินกำพร้ากำพร้อยพ่อแม่บ่มี
ไปเรียกว่าในโรงพยาบาลเป็นเดือนนี่
อืม
นั่นน่ะปู่สิเฮ็ดให้ใหม่
มันจะหายง่ายนะขา
เออกราบเพิ่นน่ะ
อืมเกิด
เริ่มเริ่มเริ่ม อืมเอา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 เราเฮ็ดจั่งซั้นประจำ
ดูบ่
บ่ต้องไปบาย เอาก้มลงไป
ก้มลงอ่ะ อ๋อ ถ้าเจ็บหัวเจ็บคอพอดีแหละ
สาธุให้เจ้าให้เจ้าเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ ปู่ตบให้เอาแฮงๆนะปู่ปะตบเสียเด้อปู่
เย็น
เย็นดีตัวน่ะหมุนปู่แม่ถ้าผู้ใดเป็นมะเร็งแล้วก็เซาเนาะ รักษาเจ้า แอวไปหันแอวไปเปียกก็บ่ยากดอกบ่เป็นประจำเดือน
หายหาย
โอ้ย
ไปนั่งทั้งรถดอกบ่มีไผเบิ่ง
ผู้ไปหลังนี่นะปวดหลัง
อืมปู่
ปวดแขนปวดหลัง เอา
อืม
เอาปวดหลังปวดเบิ่งปูหัว พี่ว่าพอกันปูเอ้ยอย่าถือสมถือสาอย่าไปเซ็ตออก โอ้ยกูจะมาเคลียร์ให้ผัวไอ้เด็ก เอามาเริ่มมาตีน
ใช่หรอกใช่ไหมเนี่ย
แม่แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
เป่าไว้แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
นวดน้ำแน่ อย่าเอาผู้เดียวหลาย
เจียบไป
อืมจีละบางลูกสินวดให้ ตึ้ง
หาเรื่อง
เช้าเย็นก็อากาศเย็นไหม
คือจะเล่นเอง
พูดลั่นปวดบ่นึง
ตื่นลงปูผักอ่ะ
นานมันเขาคิดได้มาคิดว่า
ครับคุณผู้ชมนะครับ
โอ้ยมีแห้งบ่ป่วยลูกช่วงลูกเจ้าเด้อลูกเก็บอยู่นี่ก็ลูกช่วงลูก
ปู่
ลูกตาสิ ช่วงลูกเจ้าลูกอะไร
เอาเอา
นานๆว่ะ
เอาก่อน
นี่ไง
เล็กตัวเบ้งน้องเปรี้ย
ไปก็ไปฮะ
อืม
โอ้ย แม่กี้ว่าจะออกมันถือน้ำ
แต่ต้องหาอันใหม่มา
อ่านไหมนะ
ไปแล้วเอาพักผ่อนไปปิดคนยัง
อืม
เดือนตาตัวเส้นไป
คุณยาย